ครับ อี พี นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ พาทุกคนนะครับมาชมกับเหรียญ รุ่นรับทรัพย์แสนล้านนะครับที่เป็นรายการเนื้อไทเทเนียมนะครับหน้ากากทองทิพย์นะครับซึ่ง รายการนี้นะครับจะเป็นรายการ ที่สร้าง แค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับซึ่ง ให้มาดูรายละเอียดครับนี่ครับ ถ้ายิ่งโดนแสงจะสวยมากนะครับอันนี้รายละเอียดของเหรียญนะครับเป็นพิมพ์ใบโพธิ์นะครับนะรุ่นรับทรัพย์แสนล้านนะครับรายละเอียดของ ใยของใบนะครับ นี่ถือว่าเห็นรายละเอียดสวยมากๆแล้วก็เป็นไทเทเนียมที่ ที่ถือว่าสวยมากอันนี้โดนแสงนะฮะ นี่ครับ นะเป็นไทเทเนียมแล้วก็ยังตัดกับหน้ากากทอง ทิพย์แล้วเนี่ยโอ้โห ถือว่าสวยมากๆนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกัน นะ นี่ นะส่วนตัวผมก็จะมี มีอยู่ไม่กี่เหรียญนะฮะส่วนตัวผมเก็บไว้นะครับ เออ นะครับก็ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยนะครับถ้าท่านใดที่ อยากได้สะสมนะครับหรือเก็บหาบูชานะครับเก็บสะสมนะครับหรือเช่าไปบูชาเนี่ยลองพิมพ์คำว่า รุ่นรับทรัพย์แสนล้านก็ได้นะครับใน Facebook นะก็จะขึ้นชื่อกลุ่ม นะครับขึ้นชื่อกลุ่มลองเข้าไปหาดูได้นะครับรายการนี้สร้างแค่ สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญเท่านั้นนะครับ นะเนื้อไทเทเนียมนะครับเป็นอีกรายการหนึ่งที่ถือว่า สวยนะสำหรับผมนะ สำหรับผมไม่รู้ว่าใครใครที่ชอบรายการไทเทเนียมเนี่ย ผมเชื่อว่าถ้าได้เห็นรายการนี้ก็ไม่น่าจะพลาดนะครับ อันนี้ก็ล็อกเลขหนึ่งสองหนึ่งสาม นะด้านหลังก็เป็นยันนะอิติปิโสนะแปดทิศแล้วก็มีคำว่าร่ำรวยแล้วก็เงินทอง นะครับ นี่ ด้านหน้านะครับ ให้เห็นกันเลยเนาะ สวยครับนะก็เดี๋ยว อี พี ต่อไปนะครับก็จะเป็นรายการไหน ก็เดี๋ยวจะ มาอัพกันเรื่อยๆนะครับอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ สร้างรุ่นนี้นะครับสร้างแค่เก้าสิบเก้าลังเท่านั้นนะครับแล้วก็รายการนี้สร้างแค่สองร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับสำหรับ ไทเทเนียมหน้ากากทองทิพย์นั่นเองนะครับสวยมากๆครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ